ไทย GL จะเรียก The Air Reaction เสน่หาวาโยค่ะ
Thai GL จะเรียกเดีย วู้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 เป็นลม
โปรเจกต์ 4elements บ้านวาทินวันนี
ใช้
คู่ที่ 2 ที่ปล่อยออกมานะคะก็คือ
่ เออ
Official แล้วว่าเป็นฟรีนกับเบกกี้นั่นเองสำหรับโปรเจกต์นี้สำหรับบางคนที่อาจจะเดาถูกตั้งแต่วันนู้นแล้วแต่ว่านี้ก็คือก็เป็นการ
จ้าจ้า ใช่
confirm แล้วนะคะ โอเค
เรียบร้อย
ในส่วนของอะไรนะ พี่ลมใช่ป่ะ
ใช่
กับคุณ
คุณแคทเธอรีนบลู
เจ้าหญิง บลูจะเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาพูดกันหลัง
ใช่
react นะคะ
ได้เลย
โอเคพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันเลยฮะ
อืม โอ้ย The Air เฮ้ยสวยอ่ะอุ้ยเจ้าหญิง
อุ้ย น่ารักมาก อุ้ย
เอ้ยโอ้โห
โอ้โห
หล่อมากโอ้ย
โอ้โห
แล้วเดี๋ยวต้อง
โอ้โหชิลมาก
คุณแล้วใส่ชุดแบบขาวกับดำ โอ้โหมันลงมาตอนนี้โอ้โห
โอ้เชี่ยโอ้โห
โอ้โห อ้าว ลูก เร็ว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 
Keep your gun down.
Keep your gun down โอ้โหมีความแบบ
โอ้โห โคตรเทพ
ต้องแม่นมาก โคตรหล่อมาก โอ้โห
คุณลม
ดูแลประหนึ่งเจ้าหญิงของแท้โอ้ยมันสั้นไปไหมเนี่ย
จริง พูดแต่โคตรหล่อเลย
หล่อมาก
โอเคอันนี้ก็คือ Official Overture นะคะเสน่หาวายโยหรือว่า
ใช่
The Air นั่นเอง
ใช่โอ้โหไม่คิดว่าฟรีนจะหล่อขึ้นกว่าที่เห็นคือตอนแรกเห็นตั้งแต่ตอนที่
อ่า
ในหนัง
ครับ
อยู่ในหนังของ 334อ่ะเออ
อ๋อยูเรนัสที่จะมีซีนแบบบู๊
ใช่
ไม่อยากให้ลินหายไปจากชีวิตแคทอีกแล้ว
อันนั้นก็ ว่าเท่แล้วหล่อแล้วอ่ะแล้วก็มาเห็นใน teaser ของตัวซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
ปริศนาสร้างมรณะ
ปริศนาทราบนะ
ก็มีความเท่แต่อันนี้คือแบบ
แต่ว่าคือทั้งสองเรื่องนั้นเราจะได้เห็นสั้นๆ
ใช่
แต่ว่าอันนี้ก็คือเตรียมตัวเห็นวิฟรีนบู๊ทั้งเรื่อง
เท่ากับว่าฟรีนบูธสามเรื่องต่อกันเลยปะ
คนที่ไม่ชอบบู๊ที่สุด
ใช่คนที่ม้วนหน้ายังไม่ไป
แต่ แบบพี่ฟรีนมันช่วยไม่ได้จริงๆในเมื่อคุณจับปืนแล้วมัน
มันหล่อ
หล่อเท่ขนาดนั้น
คือแบบแล้วแบบชอบ
แล้วความแบบความ
เขาเริ่มมีความมุ่งมั่นอะความแบบ
ใช่เรานี่ชอบการวาง character ด้วยความที่แบบเขาดู
อืม
chill อะดูแบบ
เออ
เอ้ย chill feel feel
มายิงคนเคี้ยวหมากฝรั่งแล้วถุย
ถุยอะไรเงี้ย
ตัดมาคือต้องมานั่งแซะเองนะ
เออก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันทำให้เห็นใน character ถึงแม้จะเป็นบู๊แต่ก็ดูออกว่าเป็นบู๊แบบ
อืม
chill ไง
เอาจริงไหมคือตอนที่เราอะแอบไปเข้ากองมาใช่ไหมตอนที่ถ่าย
อ่าฮะ
fitting กันอะเออถ่ายรูปคู่อะไรเงี้ยยังไม่ได้เห็นความแบบว่าพี่ฟรีนจะเท่ขนาดเนี้ย
อ่าถูก
เออยังมีความเป็นพี่ฟรีนอยู่อาจจะเป็นเพราะภาพนิ่งด้วยเนาะแต่พอมาเห็นเนี้ยคือแบบ
อ่าฮะ
ว้าว
ว้าวแต่เราอะตอนเราเข้ากองเราได้เห็นความแพรวๆของเขาในการแบบ
หล่อมาก เริ่มแล้ว
เข้าคู่กับน้องแล้วก็แบบ
ใช่
พี่ๆคนอื่นๆ
กระจาย
ความเป็นลมแต่ว่า
ความเป็นลมใช่จะเป็นลมเลยแม่ดูเออ
จะเป็นลมถูกแต่ว่าอ่ะเรายังไม่เห็นภาพของความบู๊ความเท่ในการแบบจับปืนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ เพราะว่าตัวของลมเองเนี่ยเขาจะต้องเป็นแบบเป็นตำรวจน้ำดี
ตำรวจที่มีฝีมือ
ใช่มีฝีมือก็ลองคิดดูว่าเขาบอกว่า put your gun down แล้วแต่ว่าคนแคทเธอรีนบอกยิงมันแล้วยิงถูกอันนี้ยิงถูก
ไม่ฟัง
แคทเธอรีนยิงมาสิ ได้ค่ะ
ยิงมันไม่ใช่ยิงกู
ยิงเลยเออซึ่งยิงถูกยิงถูกไอ้คนที่
โอ้ยอยากรู้ว่าเบื้องหลังพี่ฟรีนได้สอนน้องเวกเล่นมุกนี้
แคทเธอรีนยิงมันเหรอ ไม่แน่นะ ไม่แน่นะ
อ่ะไม่แน่อ่ะก็ตอนนี้ก็ลอง
เพราะว่าน้องชื่อแคทเธอรีนด้วยไง
<laughs> ให้เขามาเล่าเอง
เออ
ว่าแบบเบื้องหลังเป็นยังไงนี่คิดว่ามีให้ดูแหละเดี๋ยวหลังจากนี้น่าจะมีออกมาให้ดูนะคะ
ใช่ เออเนาะ ที่บอกว่าพี่ลมเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แพรวพราวที่สุดในบรรดาสี่คนดินน้ำลมไฟเนี่ย
อ่าฮะ อือหือ
เขาแพรวพราวเขาจะจีบไปทั่ว
อืม
คือเห็นคนสวยไม่ได้
ถูก
เออแล้วในกองก็จะเริ่มเห็นว่าเขาเล่นกับอย่างนี้นะ
เออใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยเออ รัดดาเนี่ยรัดดานี่เขาจะจีบนะจริงๆแล้วอะแต่ว่าพี่น้ำเขาแบบเบรกไว้นะ
ซึ่งมันจะมีสิ่งให้เราเห็นด้วยเล็กๆน้อยๆเล็กๆ
ต้องเห็น ใช่ ต้องเห็นฟรีนจีบ
น้อยๆ
ใช่ไหมเออเพราะเขาจะแบบโปรยเสน่ห์ให้สาวๆจนแบบว่าเขามาแพ้เจ้าหญิงบลูของเรา
เออ ถูกถูก เออแต่น้องเบกกี้
สวยมาก
สวยมาก
สมมงสมถาที่แบบเป็นเจ้าหญิงอ่ะ
เออแต่อันเนี้ยเข้าใจได้ว่ามันอาจจะเป็นช่วงของการหลบหนีอาจจะแบบไม่ได้แต่งตรงแต่ง่เต็มอะไรมาก
ใช ขนาดไม่เต็ม
ใช่แต่ว่าการทำผมทำผมอะไรน่ารักมากเราก็ต้อง
ใช่ ชุดส่งคนคนส่ง
ของ
น้องไปส่งของ
อะไรไม่ใช่เรา
อ๋อเราเดี๋ยวเราส่งของเออ
เราเองเราเองเออไม่พูดถึงตอนเห็นในกองดีกว่านี่รู้สึกว่าไอ้ภาพที่เขาปล่อยออกมาที่มันจะเป็นแบบ
อืม
เขาคล้องคออะ
อ่า
นี่จะบอกว่านี่คือคนที่ เขาเรียกว่าอะไรนะเจ้าชู้นักใช่ไหมนี่แหละคือคนที่จะเอาคนคนนี้ลงได้
ถูกเพราะว่าหลังจากเขาเจอเจ้าหญิงบัวเขาก็ดูเป็นสงบเสงี่ยมเออเขาดูแบบ
เออมีการแบบเอามือป้องหัวให้แบบจุบมือ
ใช่อ๋อ แอบเห็นมีคนแซวอยู่ว่าแบบว่าเจ้าลมอ่ะเขาเป็นคน take care ผู้หญิงดีใช่ไหมเขาก็แบบ
แต่ว่าพี่ไฟก็คือยัดน้องลงไปเลย
ยัดน้องลงมาเอออันนี้เขาแบบป้องหัว
เขาเป็นสไตล์ของพี่น้องอ่ะ
นั่งเสร็จปุ๊บก็
เออ
จุบมือ ความแตกต่างนะไอไฟต้องเรียนรู้จากพี่ลมนะตรงนี้
โอเคก็รอดูจริงๆอ่ะอยากเห็นละอยากเห็นตัวเต็มเต็มละแล้วก็แบบรู้สึกว่าพล็อตหนูรู้สึกว่าในสี่เรื่องอ่ะพล็อตเรื่องเนี้ยค่อนข้างน่าสนใจด้วยความที่
อืม เออ อืม
มันมีความบู๊ใช่ไหมมีการแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะมีบทของแบบคนที่ต้องมาสวมรอยด้วยใช่ป่ะเจ้าหญิงที่ต้อ่งมาสวมรอยซึ่งเราไม่รู้ว่าแบบ
อืม ใช เท่ากับ น้องเบคอะ
น้องเบย์ก็ต้องเล่นสอง character เลยหรือเปล่า
อาจจะหรือเปล่าเพราะว่า หน้าเขาจะต้องเหมือนกันมากๆคิดว่าน้องเบคน่าจะเล่นเป็นทั้งแคทเธอรีนที่เป็นเจ้าหญิงจริงๆแล้วก็เฮเลนาที่เป็นคนที่ปลอมตัวมาเพราะว่าไม่อย่างนั้นคนดูก็ต้องรู้สิว่าแบบอ้าว
เออ อ่าอ่ะ ไม่ใช่นี่เออ
เออถึงจะหน้าเหมือนอ่ะน้องเบคอาจจะต้องแบบ นิดๆหน่อยๆเพื่อให้มันดูมีความแตกต่างแต่ว่าในนิยายเขาแตกต่างกันที่ตานะ
อ่ะ อ่า
เออเวลาดูอะคนที่ดูออกคือเจ้าวายโยของเราเพราะว่าเขาอะมองตาย
อ่า
eye contact ไงเลยแบบ
เออ นี่แหละก็รู้สึกว่าเรื่องเนี้ยน่าดูแล้วก็พล็อตอะน่าสนใจแล้วแบบการแสดงของทั้งสองคนอะมันจะ
ใช่
up ขึ้นอีกขั้น
ใช่เพราะว่ากลายเป็นต้องบู๊คนหนึงต้องบู๊จุดสุดๆเลยต้องแบบดูแลต้อง
เออ เออ
take care ต้องมีความแพรวๆนิดๆเจ้าชู้หน่อยๆเป็นการพลิกบทบาทเลยนะเพราะเขาจะต้องแบบมีเสน่ห์อะไรเงี้ยส่วนน้องน้องเบคก็ต้องแบบเป็นเจ้าหญิงต้องเก็บ
นะ อ่า สง่างาม
เออเรื่องนี้เขาอาจจะต้องพูดพูดน้อยนิดนึงเพราะเขาจะต้องเก็บความรู้สึกเขาไม่สามารถที่จะ
อ่า
express ไปได้ว่าเขาอ่ะก็ชอบนะหรืออะไรเงี้ย
ก็อาจจะ สลับกันไหมกับ
ใช่
ปิ่นภักดิ์
อ่า
เพราะว่าในส่วนของน้องเบกอะจากที่ตอนเป็นปิ่นภักดิ์ก็จะมีความแพรวๆมีความอะไรก็สลับบทกัน
เออเขาก็พูดเลยเออใช
อันนี้น้องเบ่คอาจจะต้องแบบแสดงออกด้วยสีหน้าหรือว่าแววตามากกว่า
สีหน้าใช่ ใช
แต่ว่าในขณะเดียวกันการเป็นเฮเลนาถ้าเล่นเองก็จะต้องเล่นเป็นคนที่มีความร้ายปะ
่ เราต้อง ก็เฮเลน่าไม่เชิงว่าร้ายจะมีคนบงการอีกทีนึงก็เขาเองจะต้องแบบว่าน้องเบคต้องเล่นให้ขาดว่านี่คือเฮเลน่า
อ่า ต้องหาจุดต่างให้ได้
ใช่ และนี่คือแบบแคทเธอรีนเออยิงมันไม่ใช่ยิงกู
อืม เอ้ย
อ๋อเออแล้วมี
อ่ะ
fact อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ไม่ได้อ่านนิยายนะ
ครับผม
คือบลูอ่ะไม่ใช่เป็น BLUE นะที่แบบสีน้ำเงินสีฟ้าอะไรเงี้ยแต่เป็นคำว่า
อ่าฮะ
BLEW blue ที่แปลว่าเออลมแปลว่าพัดพาอะไรเงี้ยใช
เอาเหรอ อ๋อคือซื่อสอดคล้องกับวายโย
่ ใช่ก็คือเขาจะมีแบบไปติดกงติดเกาะอะไรกันเงี้ยเขาจะมีชื่อไทยเขาชื่อพัดพานะ
ว้าย
ส่วนพี่ลมเนี่ยเขาชื่อวิน
โอ้ย
หล่อกว่าเดิมอีก
วินที่แปลว่าลมเหมือนกัน
วินก็แปลว่าลมเหมือนกันเออ
อืมอุ้ยหล่อกว่าเดิม
เออ
ลมก็หล่อแล้ววินยิ่งหล่อไปกันใหญ่
ใช่วินยิ่งหล่อเอออยู่กับพัดพาเขาจะมีแบบว่า
โอ้ยอยากดูอ่ะ
ซีนที่เขาจะแบบ ไม่ได้เป็นเจ้าหญิงแล้วไงพออยู่ในชื่อพัดพาเขาก็ต้องเป็นพัดพา
เป็นคนธรรมดาที่อยู่เคียงข้างเธอ
เอ อ เอ อก็รอดูคู่เนี้ย
เออรอดูคู่นี้
เพราะว่าคู่นี้เป็นแบบตอนที่เราเข้าไปดูอะเขาจะเป็นคู่ที่แบบ คือตอนถ่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยคือถ้า ยื่นกล้องขึ้นมาก็คือจะเห็น moment ได้แบบ
ถูกถูกถูกคือ มีทั้ง moment ที่เก็บด้วยตาเปล่าและ moment ที่นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะอยู่ที่
ใช่ <laughs> อยู่ในนี้หมดแล้ว
อยู่ในนี้หมดแล้วค่ะทุกคน
ห้ามหายนะ
ก็คือเขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวหลังจาก 25 เมษายนเนี่ย รับรองว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้รับรู้มาก็จะถูกปล่อยออกมาให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ก็ฝากติดตามไว้แบบทุกช่องทาง
แน่นอน
จะได้เห็นอะไรที่แบบค่อนข้าง exclusive แน่นอน
อืม เห็นบอกว่ามีแอคบอกว่า ปกติจะได้ยินใช่ไหมแต่อันนี้จะได้เห็นใช่ไหม
เดี๋ยวคือเราก็มีการเปิดไปว่าเขามีแบ็คฮงแบ็คฮากันซึ่งแบ็คฮาก็
<coughs> อืม
นอกซีนนะคะ อันนี้คือไม่มีในซีนเพราะว่ามัน cut แล้ว
อืม เออ
แล้วเราก็เห็นสิ่งนี้
เออ
แต่มีคนบอกว่าเอ้ยได้ยินมาเยอะแต่ไม่มีภาพนี่ค่ะ
อยู่ในนี้ค่ะห้ามหาย
นี่ค่ะ แต่ว่า <laughs> รอหลัง 25 เพราะว่า
จ้า
เป็นกับการความร่วมมือของเรากับทาง Idol Fact ทางเจส่งเจสซี่อะไรเงี้ยเขาบอกว่าให้รอก่อนก็ได้ให้ทาง
อืม จ้า อืม ใช่
Official เขาปล่อยของเขาออกมาให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะตามมาหลังจากนั้นนะคะ
อืม ใช่จ้า
โอเคฝากทุกคนติดตามนะคะ ทั้งเสน่หาวาโย แล้วก็โปรเจกต์
อืม
4elements อีกทั้ง
อืม
อีก 2 เรื่องที่จะปล่อยมารวมทั้งหมดก็เป็น 4 เรื่องนะคะ
เหลือพี่ดินกับพี่น้ำอืม
ถูกต้องซึ่งอาทิตย์หน้าตอนนี้ทุกวันเสาร์1 ทุ่มก็คือปักหมุดไว้เลยมีอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นมาให้ดูกันแน่นอนสำหรับตัวนิยายนะคะเสน่หาวาโยก็มีทั้งรูปเล่มแล้วก็อีบุ๊กให้อ่านรวมถึงตัว
อืม ครับผม อีบุ๊กอืม
4 Element ด้วย
อืม
ก็มีนิยายแบบรวมเหมือนกันก็เลือกได้ว่าอ่านแบบรวมอ่านแบบแยก
อืมใช่ ก็เอาให้หมดเลยสิมีห้าเล่มก็ซื้อไปเลยห้าเล่ม
โอ้ก็ บอกไปหมด จริงๆเขามีวันเทนวันนี้ special ที่เป็นฝั่งของสไปด้วยนะ
<laughs> อ่า
6 เล่มทุกคนจัด
จัดเต็ม
ได้หมด โอเค เดี๋ยวปักลิงก์มาให้ข้างล่างนี้นะคะ ก็ตามไปดูกันได้ แล้วก็ติดตามโปรเจกต์ของวาทินวานิชได้ที่ @official 4 element วาทินวานิชทุกช่องทางนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม Thai GL จแมนได้อย่างด้วยค่ะ ทุกคนไว้มีอะไรเรามาเมาท์มอยกัน
อืม
ส่วนใครที่อยากแชร์ moment เอ้ย moment หลังกล้องคิดว่าจะเป็นยังไง
อืม
ก็พิมพ์คอมเมนต์มาไว้ได้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเรื่องต่อไปค่ะ ทุกคนวันนี้ไปแล้วนะ
ไปคนละทิศคนละทางเลย